นี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา กับครอบครัวมาเที่ยวสระมรกตนี่ค่ะ <laughs> นี่นะคะหนูคุณพ่ออยู่ข้างหน้า โน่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  โน่นค่ะ เดินยาวไปค่ะ อากาศเย็นร่มรื่น สองฝากฝั่งเป็นต้นไม้ นี่นะคะ ทางเดิน ต้องหลบหลีกกันนิดนึง นี่นะคะ มีป่าสองข้างทาง คนเยอะอยู่นะคะ ไม่เสียตังค์ด้วยวันนี้เข้าฟรีใช่ไหมน้องพี่เข้าฟรีเหรอหรือว่า
เข้าฟรีครับ
โอ้ถึงว่าคิดว่าใครจ่าย
วันครอบครัว
วันครอบครัวเข้าฟรีนะคะ วันนี้เข้าฟรีนี่ ร้านบอกเข้าฟรีนี่ เห็นไหมคะข้างหลังโน่นข้างหลังโน่นไอ้
ไม่ไหววะหายใจไม่ทัน
เอ้าใส่ทำไมไม่ต้องใส่หรอกพี่ไม่มีคนเป็นอะไรแล้ว นี่ นะคะ นะคะ
<laughs>
<laughs> ป่าล้วนๆนี่ค่ะ นี่คนเข็นข้างหน้าคือพ่อ นี่นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องให้ดูนะ
เดินผ่านได้เลยครับ
นี่นะคะ นี่คือทางวิวแชร์1,000 เมตร
800 เมตร
พัน
พันเหรอ
ทางนู้น8
ทางนี้พันเหรอ
ค่ะทางนี้พันแต่ว่ามันร่มรื่นไง นี่นะ ดูทางดูทาง
น้องตีแฟนก็โอ้
อ๋อเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเขามาทีหลังไง เขาบอกไม่ต้องรอเปลี่ยนเสื้อผ้าช้า
ใจถึงไม่ต้องพีดเลย
<laughs>
แต่หุ่นไม่น่าพีดเลย นะ หุ่นไม่น่าทูเลย
เป็นไงฮะเป็นไงฮะนี่ นั่นคุณแม่นะคะ อยู่ข้างหลังนะคุณแม่คุณแม่ พี่เอากระเป๋าแม่มานี่แม่เอากระเป๋าวางแม่มาวางตักน้องนี่หยิบมาหน่อย <coughs> ข้างหลังอะเอากระเป๋าก็เยอะๆมานี่
ไม่ได้มันแขนหาย
เอามา เดี๋ยวหนูรับผิดชอบเอง เอาเป๋ามาแม่
แหมจะไม่ต้องยิ้วนะ
เอาร่มมาด้วย
เดี๋ยวเนี่ยเลย
ไปค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป
ค่อยๆเดินไม่รีบ
ไป
แล้วผมไปอาบที่นู่นเลยที่ต้นมาเลยนะผมขึ้นมา
ออกกำลังกายไงแม่ออกกำลังกาย
จริงเหรอปักก่อนไหมไหม
พักไหมอะ ลงไปพัก
กินน้ำไหม กินน้ำไหม กินน้ำไหม
เอาน้ำป่ะอยู่น้ำไหม
แข็งแรงไหมเราไม่ต้องนั่นทำไม เดินเรื่อย
คนเล็กคนเล็ก <laughs>
มันไม่ได้คนส่งขึ้นในฐานะมัน
เฮ้ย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 จริงไหม
โนโนโน
อีกสักพัก มันเป็นป่ารก
เอาพี่น้องพี่นั่นเป็นท่าที่น้อง
เออ ดูแลคนชราหน่อย
ดูแล
เออฮะนี่ กลุ่มเราเลยกลุ่มเราเลย ร่มรื่น
เราต้องเดินชิดขวาพูดถึงนะเราต้องเดินชิดขวาครับ คนก็เหมือนกันต้องเดินชิดขวาคนเดินชิดซ้ายต้องเดินชิดขวา ถูกไหมอ่ะ เดินตามหลักของประเทศไทย
คนเยอะนะคะวันนี้ไม่เสียค่าเข้าเข้าฟรี ไม่เสียตังค์
ลืมเอาผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่มา
อ้าว
เปลี่ยนยังไงยังไม่รู้ทีนี้
ก็นั่นแหละสิยืมพี่แกพี่น้อยดิ นี่ ต้นไม้สองข้างทางเลยนะ ให้ดู เนี่ยต้นไม้สองข้างทางเลย ค่อยๆเดินจวบไหวเยือนไหวไหมเนี่ย
ผักได้คนผักไหม
เยือนพักไหมอะ เยือนมานั่งเดี๋ยวเดินเอง
ไอ้ยิงได้ เจอตัวจริง
เอ้นี่คุณแม่ค่ะคุณแม่ พาคุณแม่มาเดินชม
มากกว่ามั้งเนี่ยไม่น่าจะสละ
มาเดินชมป่าค่ะเดินชมป่า
จำกำทำไมนะนี่นะ
นี่ค่ะหลานชาย วันนี้คนค่อนข้างเยอะหน่อย เดินกันเข้าเรื่อยๆ นะคะ
ชิดขวา น้ำใส่เล่นนี่ก่อนไม้ เพื่อแตกอยู่
สวยเลยสวยเลย
ลงนี่ก่อนว่า
ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะเรามาวันนี้ที่กระบี่สระมรกตค่ะสระมรกต ปกติจะเสียค่าเข้าผู้ใหญ่30เด็กเท่าไหร่ ตอนนี้เด็กเท่าไหร่ผู้ใหญ่เท่าไหร่แล้วนะนักวิทย์
วันนี้วันครอบครัว
วันครอบครัวไม่เสียนะคะไม่เสียเขาปล่อยเข้าฟรี
เสียคนละ20
30 30 20เนี้ยค่ะเด็กกับผู้ใหญ่ถ้าต่างชาติจะแพงนิดนึง
แหมจิตป้าทำไม
จะไปดูในเพจไม่ได้มีเพจหนึ่งอะลงซะแบบโหดเลย โอเคนะคะฝากด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
หนอ